Hurricane, name in vain. Such a shame. 'Cause you got yourself into this. It says that you're at your own risk. Now your name is on my list. And you are exactly where I want. 'Cause you got yourself into this. It says that you're at your own risk. Now your name is on my list.
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, but I just wanna celebrate. I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.
ก็จริงๆ มัน ไม่น่าพอครับเพราะว่าเวลามันน้อยไปมันมากเหลือเกินนะครับความรู้สึกก็ถ้าสั้นๆก็ผม รักเขามากครับ
There's magic coursing throughout my veins. I don't want it to stop.
จริงๆถ้าให้ พูดนะวันนี้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วตั้งแต่เรายังไม่คบกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมอยากแต่งงานเขาตั้งแต่วันนั้นแล้วครับ
It may not be my birthday, but I just wanna celebrate.
นั่นก็คือสิ่งที่เขาเคยบอกกับเธอไว้ตั้งแต่แรกแหละ ว่าตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักเธอเขาก็อยากแต่งงานแล้วก็อยู่กับเธอ แล้ววันนี้เราก็ มาถึงวันนี้แล้วนะครับที่รัก
ขอบคุณนะคะ
ค่ะเขารักเธอนะ
'Cause every day with you is the best day of my life. That tux is looking good and this wedding ring is nice. If I could Be honest forever.
และวันนี้ก็เป็นวันที่ดีอีกหนึ่งวันฤกษ์งามยามดี ก็ขออนุญาตสู่ขอลูกสาวคุณพ่อแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะครับ
หวังว่า คู่บ่าวคู่สาวเนี่ยจะตั้งใจในการ ทำมาหากินประกอบสมาชีพที่ดีให้มีความเจริญก้าวหน้า นะครับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่จะรับปุ้ยมาเป็นสมาชิก ในครอบครัวของเรา
Yeah, the next best day. Don't care if no one else believes me. I know exactly how I feel. Our love is all the proof I'm needing. Can't convince me that this isn't real.
ผมเชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ย เป็นคนที่จิตใจดีทั้งคู่เลย แล้วก็จะมีความสุข แล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักต่อไปของเรานะครับ
โอเคนะครับที่ได้เจ้าบ่าวที่น่ารักมาสู่อ้อมแขนในครอบครัว ผม ก็ภูมิใจมากนะครับ
Every day with you is the next best day. Every day with you is the next best day.